ในสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ทำให้ธุรกิจการบินหลายเจ้าต้องยุบตัวลง แต่ไม่ใช่กับสายการบิน Super Air สายการบินเดียวที่สามารถลดต้นทุนและสร้างกำไรมหาศาลในช่วงเวลาที่เลวร้ายแบบนี้ กลายเป็นธุรกิจที่ถูกจับจ้องมากที่สุดในตลาดการขนส่งโลก ด้วยคอนเซ็ปต์ของการทำงานที่ว่า ใครๆก็บินได้หยุดก่อนนั้นปลอดลูกชายผมอยู่ในนั้น เช็คนายเช็คนายเราไหนสอนอตลิ่งชันสามคนครับ มามามาสายนี้ไม่ผ่านต้องลงตรงนี้แล้วข้ามสะพานลอยไปรอสาย 45 ตรงหน้าโรงพยาบาล จอดจอดจอดมีผู้โดยสารจะลง คุณเชษชัยครับช่วยบอกเราทีว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ Super Air เป็นสายการบินชั้นต่ำที่ประสบความสำเร็จที่สุดล่ะครับ ได้ครับคุณกมลด้วยแนวคิดที่ว่าใครๆก็บินได้ จึงเป็นเรื่องท้าทายสำหรับสายการบินของเราในการบริหารต้นทุน ซึ่งทางเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือลดคุณภาพในบางส่วน แต่พวกเราเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านจะได้รับการบริการที่คุ้มค่ากับค่าโดยสารที่พวกเขาจ่าย ไม่มีแบงค์ย่อยเหรอ มึงก็ลงไปเลย เออคุณครับช่วยเร่งแอร์ให้หน่อยได้ไหมครับ ร้อนมากก็เปิดหน้าต่างด้วย Super Air จึงได้เลือกใช้เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด Pigeon 3000 ในการขับเคลื่อน ทาง Super Air จึงสามารถที่จะลดราคาและมอบโอกาสให้ทุกคนได้ขึ้นฟ้า อ๋อ นั่นฟังดูทันสมัยมากเลยครับคุณเชษชัย คุณพอจะช่วยอธิบายการทำงานอันมหัศจรรย์ของเจ้า Pigeon three thousand ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ แค่อย่าลืมให้อาหารมันวันละสองมื้อ เลี้ยงมันด้วยธัญพืชไม่ก็ข้าวฟ่างและอย่าลืมเปลี่ยนกระดาษหนังสือพิมพ์อาทิตย์ละสองหนนั่นมันเครื่องยนต์แบบไหนน่ะ ด้วยเครื่องยนต์พลังขับเคลื่อน 3,000 แรงพิราบ Pigeon three thousand จึงสามารถสร้างกำไรจากการลดต้นทุน และส่งเสริมการฟื้นฟูของระบบนิเวศจากการลดคาร์บอนไดออกไซด์ คุณคิดว่านี่เป็นการทารุณกรรมสัตว์ไหมครับ โอ้ไม่แม้แต่นิดเดียว ทาง Super Air ได้ทำการไถ่ชีวิตนกทุกตัวมาจากร้านไก่ทอด ทางเราก็แค่ขอให้พวกนกจ่ายค่าตอบแทนเป็นแรงงานเฉยๆ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบธุรกิจล้วนๆ คุณดูการ์ตูนมากเกินไป ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น โอเคแล้วทีนี้เราจะลงจอดยังไงล่ะ